มากขึ้น
ครับก็เปิดมาตั้งนานแล้วจริงๆแล้ว
<laughs>
<laughs> ไม่หรอกคือก็ก็ให้เกียรตินะครับถือเป็นงานให้เกียรติผู้หญิงแล้วคบกับใครก็ก็เอ่อให้สังคมรับรู้แล้วก็พ่อแม่เขาจะได้สบายใจด้วย
ตอนนี้
ตัวเขาเองก็จะได้สบายใจเราก็จะได้สบายใจด้วย
เหมือนว่าพาไปไหนแบบกันทีแล้วก็หวานด้วยตอนนี้น้อยหน่าชินหรือยัง
ไม่ถี่เลยครับ ไม่ถี่เลยเจอกันน้อยมากก็แบบผมก็ทำงานเกือบเจ็ดวันเนี่ยเขาก็
อืม อืม
ช่วงสิ้นปีก็จะมีอีเวนต์เยอะอะไรเงี้ยก็เขาก็เป็น พี อาร์ แหละก็ต้องคอย ดูแลแขก ส่งข่าวให้กับนักข่าวพี่น่าจะรู้จักนะครับก็ก็ไม่ค่อยได้เจอกันอาทิตย์หนึ่งเจอกันครั้งสองครั้งเองครับ
เออ เออ น้องชินกับการออกสื่อยังครับ
ยังครับคิดว่าคงไม่ชิน
เออ
<laughs> เพราะว่าเป็นเป็นเขาไม่ใช่เป็นบุคคลสาธารณะก็เป็นเป็นคนธรรมดาแล้วก็ก็เลยจะไม่ค่อยชอบแบบให้สัมพงสัมภาษณ์อะไรเท่าไหร่อะไร
เออ อืม
เขามีบ่นๆให้
เงี้ย
เออ
ฟังบ่อยไหมคะว่าเอ้ย หรืออยากจะหลบเลี่ยงหลบหลีก
ไม่เขาไม่ใช่ประเภทหลบหรอกครับแต่ก็แบบก็ไม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเออคือถ้าถ้าแบบว่า
อืม เออ เก่งๆอะไรอย่างงี้ป่ะประมาณนั้นไหมครับแบบ
ถ้าไป คือเขาเป็นคนขี้อายมากไงเป็นคนขี้อายมากก็เลยเลยไม่ไม่ค่อยชอบที่จะแบบมาให้สัมภาษณ์แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยชอบออกตัวอะไรด้วยครับ
เออ อืมเราได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้ไหมว่าเออแบบเราไปออกงานอะไรเงี้ยต้องถูกจับตามอง
อืมอ๋อ เอ่อไม่ได้ไม่ได้พูดคุยกันจริงจังเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดจะแบบรับงานคู่อะไรกันอยู่แล้วอะไรเพราะว่าเขาก็ไม่ใช่นักแบบนักแสดงหรือคนในวงการบันเทิงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ก็เออแต่ว่าถ้าไปร่วมงานบางครั้งถ้าเป็นงานที่แบบคนรู้จักสนิทจริงๆก็ไปให้ได้อะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วอย่างปีใหม่นี้จะมี
แต่ว่าช่วงนี้ก็
plan ไปหวานที่ไหนด้วยกันไหมคะ
เออ
เออเขาคงไปกับครอบครัวที่หัวหินนะครับซึ่งทุกปีเขาต้องไปอยู่แล้วอะไรเงี้ยส่วนเราก็ก็คิดว่าคงไปปลายมั้งครับยังยังไม่แน่ใจคงไปรีสอร์ทพี่ภูริตอนนี้คุย
แล้วเรา อืม เออ
คุยคุยอยู่เหมือนกันว่าว่าอยากไปแต่ว่าไม่รู้คนที่บ้านเขาจะแบบว่างพร้อมกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แสดงว่าก็ไม่ได้เขาน์ดาวน์ด้วยกันนะ
เออคือแยกกันไป
ก็ ก็ไม่เป็นไรหรอกครับจริงๆปีใหม่เป็นช่วงเวลาของครอบครัวนะเราอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ก็ได้จริงๆแล้วถ้ามีโอกาสว่างก็เจอกัน
เออ อืม
โทรคุยกันก็ได้ช่วงปีใหม่
<laughs>
<laughs> ห้าสี่สามสอง
แล้วมี plan จากหลังปีใหม่ไหมครับว่าจะควงกันไปสวีทไหนอะไรอย่างงี้เออแบบไปเที่ยวด้วยกัน
คง คงไม่อะครับคงอยู่ในกรุงเทพเพราะผมเป็นจริงๆแล้วนะผมเป็นคนชอบอยู่กรุงเทพแล้วชอบเที่ยวหลังจากที่ชาวบ้านเขากลับกันมาแล้วเพราะว่าเรา
เออ อืม
เราไม่ได้ต้องหยุดตามคนอื่นเขาไงครับเราหยุดแบบ
อืม
เราจะหยุดไม่เหมือนคนอื่นนะเราก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราไปหลังละกันหรือไม่ก็ไปก่อนอะไรเงี้ยครับนี่ก็เพิ่งเพิ่งไปหัวหินมา
อืม
ไปหัวหินมาเหมือนกันก็ นานทีได้ไปแบบเที่ยวพักผ่อนก็มีแบบไปคนเดียวด้วยนะไปไปอยู่บ้านรุ่นน้องหมูตั้งนะครับอ่าก็รู้สึกว่าเออนานๆทีได้พักผ่อนก็ดีไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปกับใครหรอกครับ
เออ อืม เออ
ขอให้ได้ไปในสถานที่ที่มัน เอ่อไปแล้วมีได้เรารู้สึกได้ปลดปล่อยอะไรเงี้ยครับเรื่องเครียด
ที่แบบไม่ชอบไปตอนเทศกาลนี้แบบจะได้มีเวลาสวีทกันมากขึ้นหรือ
อืม
ไม่ใช
เปล่า
่ <laughs> แหมนี่ก็หาประเด็นนะ ก็ไม่ไม่หรอกครับจริงๆผมก็เป็นคนเปิดเผยนะเวลาแบบจะไปกินข้าวไปดูหนังก็ก็ไม่ได้แอบอะไรอ่ะแต่แค่ไม่มีใครเขาถ่ายแค่นั้นเอง
เออ อืม
อืมก็วันหลังก็ลองสังเกตดูสิ
เออ
<laughs> ชี้โพรงให้ก็ลองนะ
เออ
ไม่ไม่มีก็ก็คือแบบใช้ชีวิตปกติธรรมดามากครับไม่ได้เป็นคนหลบไม่ต้องไปร้านเงียบคือผมก็เดินห้างได้ธรรมดาทั่วไปเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาทำบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมตอนนี้ดูข้างหน้าแบบว่ารักค่อนข้าง happy อะไรอย่างเงี้ยคนนี้ใช่สำหรับเราแล้วยังครับ
ครับ ก็ต้องค่อยๆดูไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เป็นคนดีอ่ะเป็นคนดีครอบครัวเขาก็น่ารักแล้วก็ก็ก็คิดว่า
เออ อืม
ค่อยๆดูกันไปก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยครับอย่าเพิ่งโอ้ยคนอื่นบางคนเขากว่าจะ คบกว่าจะ
เออ
แต่งกว่าจะผมเป็นหลายปีนะเรา
แต่เดี๋ยวนี้แบบว่าคบไม่กี่เดือนก็คือแบบเขาแต่งกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ของผมเป็นเป็นประเภทหัวโบราณครับ
อืม
<laughs> ดูดูนานๆดีกว่านี่ก็ประมาณเกือบสองปีละ
อืม
เออปีปีกับเก้าเดือนละถ้าคบกัน
คิดไหมคิดบ้างไหมครับว่าจะวางแผนอนาคตอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิต
เออยังไม่ได้แบบ จริงจัง
อืม
แต่ถามว่าตัวเองคิดไหมคิดครับเราเราเป็นผู้ชายเราต้องคิดอยู่แล้วไง
เออ
แล้วก็เรื่องบ้านเรื่องของที่อยู่เรื่องแต่งงานทำคิดครับแต่ว่ายังยังไม่ได้ถึงเวลาที่ว่าจะต้องฟันธงว่าเป็นใครอะไรยังไง
อืม
ก็ก็อยู่ในช่วงที่เตรียมตัวแล้วกันเตรียมตัวสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ โอเคครับ
ครับขอบคุณครับ